สวัสดีค่ะ นี่คือถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชลบุรีค่ะ ผ่านหน้าตลาดนินจาอมตะ นครค่ะ มันมาข้างหน้านี้เป็นสะพานลอย สะพานลอยที่ คนข้ามได้แล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็ข้ามข้างบนได้ค่ะ ก็ตรง ตลาดนัดคุณตัน แล้วก็อีกฝั่งก็จะเป็นเข้า นิคมอมตะนครค่ะ วันนี้พี่พรพรมีนัดไปทานข้าวที่ร้านอาหารคุณเหมียว เดินทาง บนถนน บายพาสเลี่ยงเมืองชลบุรี ก็เก็บบรรยากาศ บนถนนมาฝาก กับแสงไฟสวยๆบนถนนตอนกลางคืน นี่ก็เวลาประมาณ ทุ่มกว่าๆค่ะ แสงไฟบนถนนก็ สว่างสวยงาม วันนี้รถ มีน้อย ถนนค่อนข้างโล่ง เดินทางได้สะดวกมากเลย อันนี้พี่พรพร กับเซฟตี้เอก วิ่งเส้น คู่ขนานนะคะ คือเส้นข้างนอก ร้านอาหารคุณเหมียวอยู่ซ้ายมือ ก็เลย วิ่งตรง ทางคู่ขนานข้างนอกค่ะ ลงข้างหน้าข้างปั๊มตรงนี้ก็เป็นสะพานลอยที่ รถ มอเตอร์ไซค์สามารถข้ามถนนบายพาสได้อีกจุดหนึ่งค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นแยกเข้าวัดอู่อุตภเปาค่ะ ด้านขวามือก็จะไปตรงเขาเรียกซอยไก่ต๊อก ก็เป็นขนส่งผู้โดยสารนะคะ แล้วก็จะมีสะพานลอยอีกอันเป็น แค่คนข้ามได้ค่ะ ก็เดินทางกันไปเรื่อยๆนะคะ เก็บภาพบนท้องถนนมาให้ได้รับชม ไปร้านอาหารคุณเหมียวก็ จะ ร้านก็จะอยู่ก่อนถึง แยกไฟแดงที่จะไป ซ้ายมือไปพนัสนิคมแล้วก็ ขวามือก็เข้าตัวเมืองชลบุรีค่ะ นี่ก็ถึงแล้วค่ะ ร้านอาหารคุณเหมียว ก็เดี๋ยวเซฟตี้เอกหาที่จอดรถ เอส พี พรพรขอจบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ สวัสดีค่ะ